พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาว ผ่อง ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บเงาะ ตั้งใจไปฝากใคร ผิวเงาะที่แดงสดสี ตัดกันที่ผิวน้อง ที่ขาวลำยองอยากขอจองรักใคร ช่วยเก็บเงาะให้น้องเอาไหมสามวัย เกลใจพี่ชายจะช่วย แบ่งเบา ถ้าไม่มีคนสวนพี่อาสาที่จะมานั่งเฝ้า ถ้าไม่มีคนขายพี่นี่นอก็พ่อค้า เก่า พี่จะคอยขายและคอยเฝ้า ให้นวลนงยาวคอยเอาไปฝากแมง พบเธอที่จันทบุรี ถ้าไม่มีเจ้าของ พี่นี้ขอจองพี่ขอปองแก้มแดงถ้าโชคดีปีนี้จะมาขอแต่ง หวาดระแวงพ่อค้าพลอยคอยแย่ง ชิง <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับโยบปะเนี่ยเฮ้ยนะผลงานเพลง พบเธอที่จันทบุรี เย้ <laughs> มันมีด้วยบ่นะฮะชื่อเพลงพบเธอที่จันทบุรี <laughs> บางท่านอาจจะ แย้งว่า เคยฟัง จากพี่เป้าสยสายันสัญญาร้อง นะฮะเขาบอกว่าชื่อเพลงพบเธอที่จันทบุรีแล้วแกมาบอกว่าพบเธอที่จันทบุรีฮิยังไงเหล่า <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้นะครับแถวระยองแถวจันทร์แถวตราดอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะพูด คำลงท้ายเขาจะมีฮินะฮะฮิอะไรแล้วฮินี่หมายถึงคำลงท้ายแทนคำจะจ๋าแทนคำครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะก็เลยอย่างเขาบอกไปไหนมาฮิโอ้ เมืองมาฮิ <laughs> อย่างแถวบ้านเราก็เลยเอามาเล่นนะว่า ชี้อันนี้อะไรตาฮิ ตาเอาไว้ดูอะไรเอาไว้ดูฮิ <laughs> ดูฮิก็หมายถึงว่าดูจ้าดูจ๋าดูครับดูผมนั่นแหละนะครับระยองฮิสั้นจันฮิยาวปราจีนบุรีฮิสวยว่างั้นเถอะ <laughs> กราบสวัสดีนะฮะสำหรับแฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ FC ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับนะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วในรายการไลฟ์สดรถสวยๆในช่วงเช้า 9:30 น.เป็นต้นไปนะฮะโดยงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับนะฮะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับกระผมไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดใน3โลกครับเด็กชายชัยคนรูปหล่อที่สุดใน3โลกมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้ท่านได้ดูรถพร้อมทั้งมีเพลงเพราะๆมาให้ท่านได้ฟังด้วยนะครับนะอ่ะวันนี้มีรถคันนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นการแก้ตัวเนาะครั้งที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเอามาให้ดูแต่ว่า ระบบเสียงไม่ดีนะฮะเป็นสัญญาณหรือ อาจจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่นะสัญญาณขาดขาดหายหายกระท่อนกระแท่นเหมือนเรานั่งอุจจาระบนรถไฟยังไงอย่างนั้นเลยนะเย้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนั่งอุจจาระบนรถไฟนะ <laughs> อ้าวท่านเคยได้ยินไหมก็บอกรถไฟกระชึกกระจักกระชึกกระจักถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างกระชึกกระจักกระชึกกระจักเนี่ยเวลาเราไปนั่งถ่ายอุจจาระเนี่ยมันก็จะไปตามทำนองเลยอะชึกอะจักอะชึกอะจักนะฮะมันก็กระท่อนกระแท่นเหมือนนั่งอุจจาระบนรถไฟนั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยเอามาให้ท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งเป็นการแก้ตัวนะครับนะเพราะว่าผมจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วยนะครับก็เลยอยากให้เสียงมันสมบูรณ์นะภาพสมบูรณ์เสียงสมบูรณ์นะครับก็เลย มาไลฟ์ให้ท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์เนอะนะฮะสมบูรณ์เฉยๆ <laughs> อ่ะนะครับนี่คือ รถกระบะ4ประตูโฟวิน คันนี้โฟวินนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถโฟวินคันนี้ไม่ผิดหวังนะฮะ TOYOTA Hiluk Vigo Champ 3.0G โฟวินเกียร์ธรรมดาปี 2012 ตัวท็อปเลยนะครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับอย่าแค่ฟังชื่อก็น่าใช้แล้วนะครับนะ สนามเตอร์ใหญ่กันมือกันแต่อาเจ้าเอ้ยสได้โฟวินหนูสได้ตัวท็อปเวียยังนะ ยายแกฟังแล้วแกไม่เข้าใจไอ้โฟวินคืออะไรโฟวินก็คือ 4x4 ครับยาย โฟวินก็ 4x4 ยายก็เลยถามกลับมาคือ 4x4 ก็เท่ากับ16ไม่ใช่เหรอ สนอมใหญ่ใหญ่เตรา <laughs> อ่ะ TOYOTA Hiluk Vigo Champ 3.0 G4 Win เกียร์ธรรมดาปี 2012 ตัวท็อปเลยครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ เครดิตดีสามารถ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้บาทเดียวและที่สำคัญ ทางธนาคารให้ ยอด สูงกว่าราคารถที่เราตั้งขาย นะครับ ก็หมายความว่าถ้า จัดเอาในราคาเต็มที่ทางธนาคารให้เนี่ยท่านจะมีเงินเหลือติดกระเป๋าไว้ทำทุนไว้เป็นค่าน้ำมันหรือไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีก 30,000 ประมาณ 30,000 นะครับประมาณ 30,000 บวกลบ นะครับนี่คือข้อดีของรถมือสองหรือว่ารถยนต์ใช้แล้วนั่นเองครับนอกจากจะฟรีดาวน์แล้วยังมีเงินเหลือให้ท่านเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกว่างั้นเถอะนะครับหรือถ้าท่านไม่อยากจัดเกินไม่อยากได้เงินเหลือกลับบ้าน บางท่านบอกว่าโอ้ ไม่เอาเงินเหลือหรอกเพราะว่าแม่ยายให้ใช้อยู่แล้ว จัดเฉพาะยอดที่ทางเต็นท์เราตั้งราคาไว้ก็ย่อมได้นะครับไม่เป็นปัญหาท่านก็จะได้เป็นหนี้น้อยลงนิดนึง นะฮะมันมีทั้งข้อดีและข้อดีดี <laughs> ข้อดีและข้อดีดีเอานะฮะไม่มีข้อเสียแน่นอนนะครับนะ อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกเอาแบบไหนนะครับนะฮะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเท่ สุดๆตรงที่มีฝาหลังกระบะด้วยฝาครอบหลังกระบะอย่างดีมาตรฐานโลกเลยนะครับเดี๋ยวจะค่อยทยอยให้ท่านได้ดูนะครับฝาครอบหลังกระบะอย่างดีมาตรฐานโลกนะครับเบาะหนังทั้งคันแล้วก็เบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับไม่ต้องไปจะแก้จะกีนอะไรมากมายนะฮะอยากปรับเบาะไปข้างหน้าก็ดันจืดอยากถอยหลังก็ดันจืดอยากเอนหน้าเอนหลังก็แค่ มันเป็นระบบไฟฟ้าปรับง่ายสะดวกสบายเพราะมันเป็นตัวท็อปนั่นเองครับนะ เบรก ABS ปลอดภัยเวลาเราเบรกอย่างกระทันหันหรือว่าเกิดเหตุสุดวิสัยที่เราจำเป็นต้องเบรกในขณะที่เราใช้ความเร็วเนี่ยมันจะช่วยลดแรงเหวี่ยงแรงอะไรต่างๆนะครับทำให้เราเบรกหยุดรถได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็ Airbag คู่ Airbag คู่หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับก็จะช่วย save เราอีก ทางหนึ่งเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองครับนะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction ที่สำคัญสุดๆคือเกียร์แบบ four wheel มีเกียร์ four ด้วยนะ สำหรับขาลุยท่านที่ชอบผจญภัยชอบเดินทางไปแบบลุยๆอ่ะไปไร่ไปนาไปสวนหรือขึ้นเขาลงห้วยจะไปในที่ตรงไหนที่มันลุยๆขึ้นดงขึ้นดอยอะไรอย่างนี้นะครับคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้เลย 1. มีฝาครอบกระบะหลังให้เราวางของวางสัมภาระวางเต็นท์นอนวางกาน้ำร้อนวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ไปเดินป่าใช้ไปเที่ยวไปลงห้วยลงอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เปียกฝนไม่กลัวโดนขโมยเพราะมีกุญแจล็อกนะสองคือเกียร์เป็นแบบ four wheel นะ four wheel เวลาเราลุยนะครับลุยก็เปลี่ยนจากขับเคลื่อน2ล้อเป็นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าเปลี่ยนเป็น four wheel นั่นเองนะครับก็สามารถ ขับลุยไปได้สบายมากนะครับนี่คือข้อพิเศษของรถคันนี้ครับราคาแค่ 539,000 บาทนะครับ 539,000 บาทใช้เงินดาวน์0บาทเริ่มต้นเลยที่0บาทเครดิตดีฟรีดาวน์มีเงินเหลือกลับบ้านอีก 30,000 บวกลบนะนะผ่อน84งวดงวดละ 11,000 กว่าบาท11,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับน่าสนใจกันใช่ไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนอกสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ทางช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านนะครับหรือจะโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819679671 นะครับ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าทุกอย่างเป็นไปได้อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเองครับนะออกรถได้ทุกอาชีพผ่านทุกคันดันทุกเคสถือบัตรประชาชนมาใบเดียว เราเช็คให้ท่านรู้เรื่องภายใน นาทีนั้นเลยนะครับว่าท่านจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ <laughs> ง่ายง่ายนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากใช้ตาม อาชีพของท่านนะครับท่านทำอาชีพอะไรก็ใช้เอกสารตัวนั้นหรือจะ มีลูกพลิกแพลงอะไรก็แล้วแต่มาคุยกันเดี๋ยวเราจัดให้นะครับดันทุกเคสนะฮะนี่คำว่าดันทุกเคสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รีบ ก่อนที่คนอื่นจะเอาไปก่อน <laughs> เอาดูรถครับดูรถ เนี่ยครับโฉมหน้านะครับโฉมหน้าทะเบียนกอไก่อยู่ในเล้าจอจานใช้ดี504รินกอไก่นะไม่ใช่กอไก่อยู่ในเล้านะ5074สเรนสเรนบาทเอ้ยมึงเลยบาทรถ มีจมูกไว้หายใจด้วยนะนี่นะครับจมูกไว้หายใจนะไม่ธรรมดานะครับรถคันนี้เนี่ยเป๊ะเวอร์นะครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยนะฮะรถยังบางๆอยู่นะครับบางๆอยู่นะ เนี่ยนะกระจกปรับไฟฟ้านะครับ Hilux 3.0 D4D นะ VN Turbo นะ ล้อยางพร้อมใช้งานเลยลุยได้ทั่วทิศทั่วไทยแน่นอนนะครับทั่วทิศทั่วไทยนะครับนะ อ่ะบันไดเหยียบขึ้นแข็งแรงแข็งแกร่งสวยงามยังอยู่ดีไม่มีชำรุดนะครับ ภายใน นี่นะฮะระบบไฟฟ้า นี่นะฮะ เอแบ็กคู่นะครับเกียร์โฟวินเบาะหนังอย่างเท่นะครับ นี่นะ เบาะหนังทั้งคันสวยงามอารามแท้แลตะลึงนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ล้อหลังนะครับท่านดูร่องเลยนะฮะเนี่ยใช้งานโอ้ลุยได้เต็มที่ชัดซีสวยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะ 4x4 นะ เดี๋ยว กล้อง สาธิตให้ดูหน่อยนะครับนี่คือฝาครอบกระบะนะครับฝาครอบกระบะนะครับอย่างดีนะครับฝาครอบกระบะอย่างดีนะครับ นะฮะฝาครอบกระบะอย่างดีนะครับ วางของวางสัมภาระได้นะครับไม่เปียกฝนไม่โดนขโมยเพราะว่ามีกุญแจล็อกนะครับนะนี่นะ จะเอียงแบบนี้45องศาเป็นแบบ modern dog ก็ได้หรือว่าเพิงหมาแหงนก็ได้หรือจะให้มันขึ้นตรงๆเวลามีผู้โดยสารนั่งข้างหลังก็ ให้ขึ้นเป็นหลังคาเป็นแบบตรงก็ได้นะครับนี่นะ ทีนี้ก็นั่งสบายเลยนั่งรับประทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็ได้นะแต่อย่าไปให้ตำรวจเห็นนะมันผิดกฎหมาย <laughs> หมายถึงเวลาเราเดินทางไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะไปกลางไร่กลางป่ากลางเขากลางดอยอะไรอย่างงี้นะฮะนี่โอ้สบายเลยนะครับสุดยอดนะฮะ จะพับแบบนี้ก็ได้เป็นเพิงหมาแหงนนะ <laughs> หรือจะเอาลงนะครับเวลาเราขับเราก็เอาลงนะครับวางของวางสัมภาระนะครับแล้วก็มีกุญแจล็อกพร้อมนะฮะโอเคไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับนี่อ่ะ เรียกว่ามาตรฐานโลกเลยนะครับ นี่นะ นี่นะ ปุ่มใช้งานได้ครบนะครับนี่ระบบไฟฟ้า นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเปาะชึ่ง นี่ นะครับตรงนี้นะครับกระจก พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ นะกุญแจระบบรีโมทคอนโทรล นะครับนี่นะพวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับไมล์ 160,000 กว่าโลนะครับไมล์ 160,000 กว่าโลนะครับแล้วก็ เครื่องเล่นเสียงนะครับเลือกเอาเลยนะฮะเพราะว่าตัวท็อปจบครบทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับแอร์เย็นสบายนะฮะแล้วก็พิเศษสุดเลยเกียร์ four wheel นะฮะ ไฮไลท์อยู่ที่ four wheel นะครับใช้ได้ ดีมากๆนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ four wheel นะเบรก ABS นะถุงลมนิรภัยคู่ นี่นะฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะ อยู่ห้องเครื่องกัน นี่ โอ้โห เครื่องใหญ่มากนะสุดยอดเลย เฮ้ย เครื่อง 3.0G นะฮะ 3.0G นะฮะเดิมหมดทุกอย่างเลยนะฮะเดิมหมดทุกอย่างท่านสังเกตดูได้นะครับก็จะ คานหน้านะครับตัวเลขชัดเจนนะตัวเลขชัดเจนรูกลมคมกริบนะเนี่ยนะรูกลมคมกริบนะฮะหัวน็อตเดิมนะหัวน็อตเดิมแผ่นเพลทยังอยู่ดีฝากระโปรงนะฮะเนี่ยรูกลมคมกริบไม่เคยผ่านการเคาะการดึงอย่างแน่นอนนะครับนะฮะนี่นะ เอาเป็นรถที่สุดยอดมากๆนะฮะ TOYOTA Hiluk Vigo Champ 3.0G 4 Wheel เกียร์ปี 2012 ตัว คันนี้ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเครดิตดีฟรีดาวมีเงินเหลือกลับบ้าน 30,000 บวกลบนะ ราคาแค่ 539,000 บาทนะครับ ฟรีผ่อน 84 งวดงวด 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สนอกสนใจก็มาดูรถมาทดลองขับดูได้ด้วยตัวท่านเองเลยที่ Pakorn รถบ้านสาขาบ้านว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะติดถนนลาดยางเส้น 226 สายกระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นี่แหละนะครับหาง่ายนะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตัวอำเภอกระสังนะครับท่านข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเลี้ยวขวานิดเดียวนะแล้วท่านสังเกตซ้ายมือป้ายใหญ่ๆเลยบริษัท Pakorn บ้านจำกัดมีรถยนต์หน้าร้านให้เป็นที่สังเกตมากมายหลายคันทั้งสองสาขามีพนักงานขายอัตไมตรีดีมีรอยยิ้ม มีน้ำดื่มเย็นๆกับร้อนๆโอวัลตินร้อนๆไว้คอยบริการท่านนะครับเรียกว่า บริการทุกระดับประทับใจตรงที่ Pakorn บ้านแห่งอำเภอกระสังเท่านั้นครับบริหารงานโดยเสี่ยปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับที่หนึ่งในโลกบาทที่หนึ่งมาโล ไปเดิมกี่เกิดทีหนึ่งปือกระสังนะแต่ทุกวันนี้ด้วยการบริการเป็นที่รับคุณภาพรถดีเยี่ยมลูกค้าพอใจนะก็ยืนหนึ่งในเรื่องของที่ไปของรถชัดเจนยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านขายมาไว้จำหน่ายให้ท่าน จนเรื่องลือไกลที่มาที่ไปของรถลูกค้าสอบถาม ได้รู้แจ้งแจ่มแจ้งแดงแจ๋แน่นอนก็เลยเลื่อนขั้นเป็นที่หนึ่งในโลกบาทนะ อ่ะฝากไว้ด้วยสนอกสนใจก็ 081679 671 โทรมาเด้อโทรมาพูดมาคุยมาสอบถาม ถ้าท่าน อย่ากลัวที่จะโทรมาคุยกันนะครับได้ เรื่องหนึ่ง โทรมาคุยกันก่อนนะครับโทรมาคุยกันก่อนใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี้สร้างเพิ่นว่าจังสั้นนะหรือจะทางช่อง inbox เพจ Facebook ก็ได้เด้อนะครับสะดวกแบบไหนจัดไปแบบนั้นเลยนะครับอ่ะฝากอีกครั้งหนึ่งก่อนร่ำลาสำหรับ TOYOTA Hiluk Vigo Champ 3.0 G4 Win เกียร์ธรรมดาปี 2012 ตัวท็อปคันนี้ครับนะเครดิตดีฟรีดาวมีเงินเหลือกลับบ้าน 30,000 บวกลบนะฮะฝาหลังฝาครอบกระบะหลังเนี่ยเป็นแบบอย่างดีมีมาตรฐานโลกเลยนะครับเบาะหนังทั้งคัน แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับเบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่นะครับระบบเบรก ABS ครับราคาแค่ 539,000 บาทใช้เงินดาวน์0 บาทผ่อน84 งวดงวดละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง อ่ะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเดินทางไปไหนไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยและก็ขอให้ ปลอดภัยจากโควิด -19 กันทุกคนจุงกะจุงกะสวัสดีครับ